ด้านนี้นะครับคุณหนึ่งถอยหลังนิดนึงนะครับ ได้เลยครับขอขอแบบไม่ยิงเรือก่อนหนึ่งรูปนะครับ โอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ขอโทษครับ
ครับ
เราจะมองอะไร
บังตาครับนิดเดียวครับนิดเดียว สไตล์โอเค บังบัง นิดเดียวโอเคได้แล้วครับ
ตอนเช้าตอนนี้เริ่มไม่แล้วอ่ะไม่ไม่รู้ว่าทำไม่เป็นอ่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งรอยยิ้มนะครับครับหนึ่งสองสามครับ ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสามครับสอง
ใช่ครับ
พี่แอนเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวเราตั้งกล้อง
ต่อไปเป็นเรือแล้วนะครับ
ครับไปที่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ถึงครับ โอเคครับ
อันนี้ก็จะสำเร็จใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้เฉลิมฉลอง เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวงพอดีอนันตนาคราชทองคำ
ครับจะขออนุญาตเกียร์ด้านข้างนิดนึงนะครับ
อันนี้ผลน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ขอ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 ให้ของขวัญนะ
โอเคครับต้องขึ้นหน้านิดนึงนะครับโอเคครับคุณหนึ่งอยู่ที่เดิมนะครับต้องเปิดไหล่ซ้ายออกนิดนึงครับ แล้วอาจจะหันมือขึ้นนิดนึงอ่าใช่ครับขึ้นตัวนะครับพร้อมครับพร้อมครับคุณหนึ่งครับมองกล้องนะครับมองกล้องเลยนะครับรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มครับ
เดี๋ยวนี้นะครับ ครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณนะครับ ครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสองสาม
เรียกแล้วนะจะเรียกเรา
ครับ
กล้องกล้องนี้นะครับ กล้องงานเยอะกล้องงาน
ขอดูภาพหนึ่งนะครับภาพหนึ่งนะครับ สาม โอเคขอบคุณครับ
พี่เข้าไหมเข้าเข้า
ครับนะครับครับนะครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตนะคะไอ้ขอ สองสามค่ะไปรูปนะคะคุณนะคะ หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็จะมีสามหลัง
ท่านก็จะ
ครี
ถ่ายรูป
สูงยืนหน้า
โอเคครับ โตขึ้นหน้านิดนึงนะครับแล้วเปิดไหล่ขวาออกนิดนึงครับโอเคครับสวยครับ โอเคครับ โอเค พี่พลอยติดโมเดลอ่ะ โอเคครับสักครู่นะครับ โอเคครับสักครู่นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับขอเต็มตัวนะครับขอถอยก้าวหนึ่งได้ไหมครับขอถอยก้าวหนึ่งได้ไหมครับผมผมผมนะโอเค โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ สักครู่นะครับ
ภาพภาพ
โอเค
ขอวิดีโอภาพหนึ่งนะ
ขอกล้องนี้นะครับ ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
สักครู่นะครับ
หนึ่งสองสามดีครับกล้องต่อไปครับ
ขอกล้องนี้ครับพี่ครับ อีกนิดนึง โอเคพร้อมครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม สักครู่ครับ
ขออนุญาตนะคะท่านคะหนึ่งสองสามค่ะ
เดี๋ยวขอเข้านะ
ขอแนวตั้งนิดนะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับดีนะครับดีนะครับ
ภาพนิ่งเสร็จแล้วบอกนะครับ
หนึ่งสองสาม
มีวิดีโอนะครับ
โอเคเข้าวิดีโอนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
นับหนึ่งสองสามต่างคนต่างโอเคพร้อมครับ หนึ่งสอง
ไปหรือเปล่า
ก็เหนื่อยไม่ได้ยิน
ค้างข้างในค้างข้างใน
น่าจะ
อ่า
หลายกล้องนะครับสักครู่ครับ
ครับหนึ่งสองสามกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
อีกกล้องนะครับด้านหลังครับ ขออนุญาตครับผมหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งหนึ่งสองสาม ขอมองกล้องนะครับ โอเคครับ
เบียดเบียดเข้ามาหน่อยนะครับเดี๋ยวหลุดครับ โอเคครับหนึ่งสองสามดีครับหนึ่งสองสาม ดีครับ
คุณไม่กล้าหมุนตัวได้
คุณไม่กล้าหันอีกฝั่ง
โอเคครับ โอเคครับอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามก็ต่อไปครับ
ครับกล้องนี้นะครับพร้อมครับ สักครู่นะครับ